สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุย หรือช่อง Hui Mayflower Lighthouse of Your Life นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปทำนายดวงชะตาช่วงหลังสงกรานต์ของผู้ที่เกิดในปีระกา ซึ่งเป็นการพยากรณ์นับตั้งแต่ตอนนี้ไปจนกระทั่งถึงสิ้นปี 2564 กันเลย ใครที่ไม่แน่ใจว่าตัวเองเกิดปีนักษัตริย์อะไรกันแน่นะคะ ให้เม้นวันเดือนปีเกิดไว้นะ เดี๋ยวอาจารย์จะมาตอบให้นะคะ แต่ขอบอกไว้ก่อนนะว่าการตัดปีนักษัตริย์ของอาจารย์เนี่ยจะใช้แบบปฏิทินหลวงนะคะ ซึ่งเป็นปฏิทินที่ใช้ในศาสตร์ทักษายุคอาจแตกต่างไปจากศาสตร์อื่นๆได้ ดังนั้นสำหรับการฟังคลิปของอาจารย์ก็ให้ยึดของอาจารย์เอาไว้นะคะ ส่วนของศาสตร์อื่นอาจารย์อื่นก็ให้ยึดตามเขาไปค่ะ บอกไว้อีกนิดนะคะว่าการทำนายดวงแบบนี้เนี่ยจะเป็นการทำนายแบบกว้างๆนะ ไม่ได้จำเพาะเจาะจงดวงใครเป็นพิเศษ เพราะแต่ละคนจะมีรายละเอียดปลีกย่อยที่แตกต่างกันไปในดวงชะตา ดังนั้นจะให้ตรงกับทุกท่านเลยก็คงเป็นไปได้ยาก หากมีข้อผิดพลาดประการใดไป อาจารย์ก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย อย่าลืมช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน Channel อาจารย์หุยด้วยนะ ใครที่ชอบอ่านดวงรายวันก็ไปติดตามจากแฟนเพจของอาจารย์ Hui Mayflower กันได้เลย ใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็สามารถติดต่อได้ทาง LINE ID hui.siwalak หรือค้นหาได้จากเบอร์โทร 0869990483 ได้เลยนะคะ ใครฟังไม่ทันเลื่อนลงไปในช่อง description ด้านล่างอาจารย์จะทำลิงก์ในการแอดไลน์ไว้นะคะ แอดเข้ามาสอบถามคิวหรือเรื่องของค่าบริการต่างๆได้เลย เรามาเริ่มกันเลยค่ะนะว่าดวงในช่วงปี 2564 ที่เหลือนี้ของชาวปีระกาเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง มาค่ะดวงในช่วงหลังสงกรานต์นี้ไปจนกระทั่งถึงสิ้นปี 64 ของชาวปีระกานะคะ เริ่มกันที่ใบแรกก่อนเลยนะคะ บริวารนะ ดูท่าทางคุณอาจจะต้องแบบระมัดระวังมากเป็นพิเศษอะปีนี้คนรอบข้างคุณอาจจะสร้างความเดือดร้อนให้คุณเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องชนิดที่แบบว่า ถ้าคุณไม่แก้ไขปัญหาทันที หรือไม่จัดการทันทีเนี่ยมันอาจจะกลายเป็น ภัยลุกลามนะคะ หรือกลายเป็นเรื่องใหญ่โตกว่าเดิมได้ ระวังว่าบุตรหลานบริวารนะคะ กับผู้ใหญ่เพศหญิงในบ้านเนี่ย อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันได้ด้วยนะคะ ต่อมานะคะไพ่ในเรื่องของการงานกับเรื่องของสุขภาพนะคะนะเรื่องของการงานนะคะ ปีนี้ดูท่าทางว่าคุณกับหุ้นส่วนนะคะ หรือกับคนที่ทำงานด้วยกันนะ อาจจะมีปัญหาที่ไม่ค่อยลงรอยเท่าไหร่นักนะคะ มีความคิดความเห็นที่แบบแยกทางไปคนละทางนะคะนะคือยังไม่อยากที่จะแยกกันหรือยังไม่อยากจะตับแตกบริษัทอะไรพวกนี้หรอก แต่ว่าดูเหมือนว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยเรื่องของอีโก้มันจะยิ่งสูงมากขึ้นอ่ะคือยังอยากทำงานด้วยกันอยู่ต่อนะแต่ว่ามันมีความคิดหรือมันมีไอเดียอะไรที่มันไปคนละทิศแล้วนะคะ ตรงนี้มันทำให้แบบบางทีมันอาจจะ กลับมาประสานกันต่อเนี่ยได้ยากนะคะ โอเค เรื่องของสุขภาพนะคะ ระวังในเรื่องของ ปัญหาเกี่ยวกับพวกโรคผิวหนังอะไรทั้งหลายนะคะ อาจจะเกิดผื่นคันนะคะ เป็นซ้ำๆซากๆนะคะ หรือว่าติดเชื้อซ้ำๆซากๆได้นะคะ พวกนี้อาจจะแบบเป็นแล้วเป็นอีกได้นะคะ ต่อมาในเรื่องของ โชคลาภกันบ้างนะคะ คุณมีโอกาสที่จะมีโชคลาภจากคนตายนะคะ พูดแบบนี้แล้วกัน โชคลาภจากคนตาย โชคลาภจากสิ่งที่สูญเสียไปแล้วนะคะนะ หรือว่าบรรพบุรุษ หรือว่าคนที่สูญเสียคนที่จากไปแล้วเนี่ยนะคะ เขาให้โชคให้ลาภอะไรคุณบางอย่างนะคะนะในช่วงปี 64 นี้นะ อาจจะไม่ได้เยอะนะคะนะ แต่ก็พอมีบ้างเล็กๆน้อยๆนะ นอกจากนี้นะคะ ในเรื่องของตำแหน่ง เรื่องของการสอบชิงทุนการแข่งขันอะไรต่างๆเนี่ยนะ บางทีปีนี้อาจจะต้องทำใจนิดนึงนะ มันอาจจะยังไม่สมหวังในทันทีนะคะนะ หรือว่าบางคนนะคะ อาจจะเสียถึงกับแบบว่าเสียตำแหน่งที่ตัวเองมีอยู่แล้วในมือลงไปก็ได้นะ ต่อมานะคะ ไพ่ใบนี้จะบอกว่า คุณน่าจะมีโอกาสดีในเรื่องของเงินเงินทองทองเข้ามาเหมือนกันนะ แต่ว่าจะเป็นลักษณะของเงินทองที่เหมือนแบบเป็นเงินมรดกเงินในครอบครัวนะคะ หรือทรัพย์สินในบ้านในครอบครัวนะ เอามาแบ่งปันกันอะไรประมาณนี้ แต่ก็ระวังว่าอาจจะเจอใครในบ้านนะ ที่ค่อนข้างเคี่ยวอ่ะ ค่อนข้างเห็นแก่ตัวนะคะนะ อาจจะทำทีเหมือนมายื่นข้อเสนอนั่นนี่นู่นให้คุณนะ แต่สุดท้ายแล้วอ่ะ ก็กลายเป็นว่าเขาก็จะแบบอยากจะรวบหลายสิ่งหลายอย่างไว้เองนะคะ หรือว่าเขาจะให้ข้อเสนออะไรที่แบบเอาเปรียบคุณมากๆนะคะ ต่อมานะคะ เกี่ยวกับเรื่องของบ้านช่องนะคะ อสังหาริมทรัพย์อะไรทั้งหลายนะคะ อาจารย์มองว่าปีนี้คุณน่าจะเกิดความรู้สึก เรียกว่าก็คืออยากทำบ้านใหม่นะ หรืออยากตกแต่งบ้านใหม่นะ อยากทำอะไรดีๆมากขึ้นนะ แต่ก็ยังมีความสับสนหรือว่าขัดสนในเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะ คุณจะแบบกลับไปกลับมานะคะ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่บ่อยๆ ถ้ามีการจ้างผู้รับเหมามารีโนเวทบ้านนะคะ คุณก็อาจจะแบบเปลี่ยนแบบนู่นนั่นนี่โน่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จนบางทีคุณอาจจะพบว่า คุณอาจจะแบบว่า <laughs> จบงานไม่ลงสักทีอ่ะ คือเขาก็รำคาญคุณด้วย คุณก็แบบว่าไม่จบไม่สิ้นอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ช่วงนี้นะคะ เวลาอยู่บ้านอยู่ช่องเนี่ย คุณจะรู้สึกแบบไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่หรอกนะคะ จะรู้สึกแบบอึดอัดรำคาญ หรือว่าแบบ3วันดี4วันไข้อ่ะ บางวันก็โอเค บางวันก็ไม่โอเคนะคะนะ บ้านดูท่าทางจะไม่ใช่ที่อยู่ที่คุณจะอยู่ได้แบบได้แฮปปี้นักนะคะ ต่อมานะคะ มาดูกันในเรื่องของการเดินทางนะคะ ดูนะ ดูเหมือนว่าเรื่องของการเดินทางคุณจะยังไม่ค่อยมีความก้าวหน้าสักเท่าไหร่นักนะคะ อาจจะต้องรอเพื่อนฝูงรอคนอื่นนะคะ แล้วก็เหมือนแบบ การเดินทางปีนี้นะคะ อาจจะติดติดขัดขัดอยู่บ้างแหละนะคะนะ เพราะว่าเรื่องของติดขัดเรื่องของเงินทองก็ด้วยส่วนหนึ่งนะคะ ทีนี้เนี่ย ต่อมามาดูกันในเรื่องของที่พึ่งที่ปรึกษาคุณบ้าง คุณมีโอกาสที่จะได้เจอคนดีๆนะคะนะเข้ามาให้คำตอบคุณนะคะ เหมือนมายื่นกุญแจให้คุณนะสามารถไขคำตอบอะไรได้บางอย่างนะ แล้วเขาก็จะช่วยคุณไขปัญหาหรือแก้โจทย์ในเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องของรายได้ เรื่องของเงินทองอะไรพวกนี้ด้วยนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนดีๆในระหว่างการเดินทางด้วยนะ หมายถึงจะว่าจะเข้ามาในลักษณะของถ้าไม่ใช่เป็นเพื่อนสนิทก็จะมาในลักษณะของ ชู้สาวเรื่องของความรักอะไรพวกนี้ไปเลยนะคะนะน่าจะเจอกันระหว่างการเดินทางนะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพสุดท้ายนะคะกาลีต้องบอกเลยว่าปีนี้นะคะน่าจะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของ การเรียนการศึกษาเอาไว้หน่อยนะคะนะมันอาจจะไม่ได้เรียนจบหรือว่าอาจจะติดอยู่บางตัวติดอยู่บางวิชาเนี่ยทำให้คุณแบบไปต่อไม่ได้สักทีนะคะนะกว่าจะจบกว่าจะแบบว่าโอ้โหเข็นก็ได้อาจจะต้องแบบต่อเวลาออกไปก่อนนะคะอีกสักเทอม2เทอมนะคะนะถึงจะสำเร็จได้อะแต่ไพ่ใบนี้นะขึ้นมามักประกบแม้ว่าจะเป็นกาลีนะ แต่อาจารย์ก็มองว่ายังไงไงคุณก็ต้องประสบความสำเร็จแหละเพียงแต่อาจจะต้องแบบใช้กลเม็ดนะคุยกับอาจารย์นอกรอบบ้างอะไรบ้างอะไรแบบนี้นะคะนะหรือถ้าหากว่าเป็นเรื่องของการติดต่อการงานนะคะอาจจะต้องแบบมีการซิกแซกใต้โต๊ะนิดนึงนะคะนะถึงจะเข็นงานได้จบได้นะคะต่อมานะคะใบไพ่ใบกลางจะเป็นผลสรุปของดวงของคุณในปีนี้นะคะคุณได้ไพ่เลขเนี้ยตัวเนี้ยนะคะนะดูท่าทางปีนี้เป็นปีที่คุณอาจจะต้องแบบ เป็นปีของการฝึกความอดทนก็ได้นะคะชาวปีระกานะอาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำให้คุณนะรู้สึกเหมือนกับมันวุ่นวายมากเลยยิ่งโดยเฉพาะเรื่องในบ้านในครอบครัวกับผู้หุ้นส่วนคู่สัญญาก็ใช่นะคะแต่ปีนี้เป็นปีที่คุณอาจจะต้องแบบใช้เวลากับเรื่องของการฝึกสมาธิฝึกวินัยฝึกความอดทนนะคะหัดนิ่งให้ได้นะคะในแม้ว่าสถานการณ์ภายนอกเนี่ยมันจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นักนะคะแล้วก็เป็นปีที่ชาวปีระกาจะมีโอกาสที่ ได้ฝึกปฏิบัติสมาธินะคะหรือว่าได้ฝึกโยคะหรือว่าได้ฝึกเกี่ยวกับเรื่องของการฝึกร่างกายฝึกสมาธิฝึกจิตใจเนี่ยมากขึ้นด้วยนะคะ โอเคใบสุดท้ายอันนี้จะเป็นไพ่คำแนะนำนะคะที่อาจารย์ดึงไว้ให้คุณนะเป็นคำแนะนำ ในชีวิตในช่วงปี 2564 นี้เลยนะคะคุณได้ไพ่ Raindrops นะคะ Take a chance on them นะคะปีนี้นะคะมีโอกาสที่ค่อนข้างชัดเจนในเรื่องของความรักเข้ามาน่าจะเป็นคนใหม่ๆนะคะนะที่เขาเข้ามาในชีวิตคุณเข้ามาช่วยเหลือคุณด้วยอ่ะ นะคะแต่เขาอาจจะไม่ใช่สเปคแบบที่คุณเคยวางไว้หรือแบบที่ชอบนะคะนะเผลอๆอาจจะเป็นเพศเดียวกันก็ได้นะ นะถ้าไม่กลายเป็นคู่รักเป็นคนรักเนี่ยก็อาจจะกลายเป็นเพื่อนสนิทที่ให้ความช่วยเหลือกันนะในอนาคตกันได้นะคะนะรับรองว่าปีนี้นะคะไม่ว่าจะลำบากยังไงเนี่ยดูท่าทางว่ายังไงยังไงคุณก็ได้รับการ support เป็นอย่างดีนะคะจากคนรอบข้างนะคะเท่าที่อาจารย์เห็นนะ โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับดวงในช่วงปี 64 นี้ของชาวปีระกานะคะใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ ID มาได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย